มื้อนี้ก็มาอันน่ะ มื้อนี้ก็มาอันเฮ็ดของหวานมันเนาะจ้ะนี่ มันบ้านแต่เฮา โอ้ นี่ มันมือเสือ มันม่วงจ้ะ นี่ เอามาเฮ็ดของหวานเนาะจ้ะ จ้า มื้อนี้ก็มาเฮ็ดของหวานเนาะจ้ะนี่ มันม่วงเนาะจ้ะ ไปขุดมานี่ เดี๋ยวมาเฮ็ดของหวานให้ผู้เฒ่าเนาะจ้ะ ผู้เฒ่า เลี้ยงผู้เฒ่าเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เอาฝานเปลือกมันออกก่อนเนาะจ้ะ ก็สิมาอันน่ะ แช่น้ำปูนใสเนาะจ้ะ น้ำปูนใสอันนี้นี่ บักหอยแครงก็เฮ็ดเองจ้ะ บ่ได้ซื้อปูนเพิ่นดอกนี่ เปลือกมันเผาบ่หมด เผายังบ่ทันหมด แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติเนาะจ้ะนี่
เบิ่งกันได้
หวัดดีจ้า นี่มื้อนี้แม่ก็จะมาเฮ็ดของหวานเนาะจ้ะ นี่ได้มันมา ไปขุดมันมานี่ นี่ มันม่วง มันตะพาบ คนอีสานเขาเอิ้นมันสะพาบเนาะจ้ะ เอามาเฮ็ดของหวานจ้ะ นี่กระปอก ปอกเนาะจ้ะ กระปอกเปลือกเลยจ้ะ กระปอกเปลือกไป อันน่ะ เฮ็ดของหวานให้ผู้เฒ่า ทั้งผู้เฒ่าทั้งผู้หนุ่มนั่นล่ะจ้ะ เลี้ยงผู้เฒ่า เลี้ยงผู้เฒ่า 80 กว่าล่ะจ้ะ ป่วยติดเตียงเนาะจ้ะ ป่วยติดเตียงมา 5-6 ปีแล้วล่ะจ้ะ เอามาเฮ็ดของหวานเนาะจ้ะ เฮ็ดของหวานให้กิน บ่ได้ซื้อได้หา มันก็ปลูกเองเนาะจ้ะ มันก็ปลูกเองจ้ะ เตรียมน้ำปูนใสนำเนาะจ้ะ ปูนใสแต่เฮากับเปลือกหอยแครงเนาะจ้ะนี่ เอาไปเผาไฟแล้วก็เอามากรองเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นอันเปลือกหอยแครงจ้ะ เผาเองนี่จ้ะ เผาเอง บัดนี้เฮาก็สิเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามันแช่ให้มันแข็งเนาะจ้ะ เป็นธรรมชาติหมดทุกอย่างเนาะจ้ะ มันก็บ่ค่อยอันนี้ มันแล้งมันก็บ่สมบูรณ์เนาะจ้ะ มันเป็นอันตะปุ่มตะป่ำ บ้านนอกตะเฮาหากินไปจ้ะ ไปจ้ะ ไปล้างแช่น้ำปูนใสเนาะจ้ะ อันนี้มันก็บ่ได้ตัดถิ่มเด้อจ้ะ นี่เอาไปปลูกได้เด้อจ้ะนี่ ตัดออกแล้วก็เอาไปปลูกได้จ้ะ นี่ เอาไปปลูกลงแบบนี้ ฝังใส่ดินไว้ เดี๋ยวหน้าฝนมาเขาก็สิเกิดใหม่เนาะจ้ะ นี่ก็จะได้เนื้อมันแบบนี้จ้ะ บ่ได้เอาไปถิ่มเด้อจ้ะ เอาไว้ถ้าปลูก ปลูกต่ออีกก็สิได้กินอีกเนาะจ้ะ ถ้าไผอยากได้ก็มีขายเด้อจ้ะนี่ จ้ะ มีขายจ้ะ กิโลละ10 บาท จ้ะมีขาย สั่งซื้อได้เด้อจ้ะ
อ้าว
จ้ะ ก็ปอกแล้วแล้วเนาะจ้ะนี่ก็มาหั่นใส่น้ำปูนใสเนาะจ้ะนี่ น้ำปูนใสนี่แม่ก็ใส่นี่จ้ะนี่ แช่ให้น้ำมันใสเนาะจ้ะเพื่อที่เอาอันนั้น กรองเอาน้ำมันมาแช่มันให้มันแข็งเนาะจ้ะ นี่ ให้มันแข็งก็มาหั่นเนาะจ้ะนี่ ให้มันแข็ง มาหั่นแช่น้ำไว้ก่อนเนาะจ้ะ ก็เหนียวนุ่มเนาะจ้ะนี่มัน
เออ
เหนียวนุ่มเนาะจ้ะ
โอ้มันมากเลย ของลุงไปเก็บไปเมื่อวาน
ก็หั่นแล้วก็แช่น้ำปูนใสไว้ก่อนเนาะจ้ะ
เราจะบอกว่าอะไรพี่ เตรียมพื้นที่ ปลูก มะละกอ
จ้ะก็หั่นแล้วแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าของแม่แม่จะเอาไปนึ่งก่อนเนาะจ้ะ นึ่งเพื่อสิบ่
พูดดังๆหน่อย
มันก็มาเข้าหมดเลยสิ ก็มา วุ่นวายคนอื่นเขา เนาะ นี่ ก็เห็ด จ้ะก็จะซาวเนาะจ้ะนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตัดตัดตัด
จ้ะก็หั่นแล้วแล้วเนาะตอนนี้แม่ก็จะซาวน้ำ เอาไปล้างอีกเอาไปล้างน้ำปูนออกก่อนเนาะจ้ะ จะเอามานึ่งเพราะว่าแม่สิชอบอันน่ะ นึ่งก่อนแล้วจังก็เอาไปเฮ็ดเนาะจ้ะมันสิได้บ่เละจ้ะบ่มักต้มใส่เลยก็มันเละใส่กันเนาะก็สิบ่ มันก็บ่เป็นตากินเนาะจ้ะ จ้ะก็สินึ่งก่อน ไผเนาะมาเอิ้นคุณยาย ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปหรอกเขาจะมาเข้าประตูหรือเปล่า ยายทุมยายทุม
มาเรียกเอาอะไร
เขาจะมาเข้าตรงนั้นยายทุมแม่พี่
ไม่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 ไปไม่ไป
แล้วก็อยู่นี่เดี๋ยวเขาก็มานี่เอง
เขาจะมา
หนูก็ไม่รู้ก็ จ้ะนี่เสร็จแล้วแม่ก็เอามานึ่งเนาะจ้ะนี่ มาใส่เตาถ่าน มันจังหอมเนาะจ้ะได้กินไฟบ้านเฮาเนาะจ้ะ เอามานึ่ง ว่ามันสุก จ้ะ เอามานึ่งไว้ก่อน จ้ะหลังจากที่เฮานึ่งมันแล้วเนาะจ้ะนี่ แม่จะมาเฮ็ดกะทิเนาะจ้ะ ใส่เตย ใส่เตยแต่ว่าแม่เฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะจ้ะ เฮ็ดไฟอ่อนๆเพื่อสิให้น้ำกะทิมันสีงามเนาะจ้ะ บ่ต้องเฮ็ดให้มันแตกมันเนาะจ้ะ ถ้าเฮ็ดให้มันแตกมันแล้วมันสีมันก็สิบ่งามเนาะจ้ะ จ้ะอันนี้แม่ก็เฮ็ดแล้วแล้วจ้ะนี่ ก็นึ่งมันแล้วล่ะจ้ะนี่ มันเนาะจ้ะนี่ ก็นึ่งเตรียมมันไว้เนาะจ้ะ เตรียมมันแล้วก็น้ำกะทิเนาะจ้ะ หลังจากที่เฮา ตั้งไฟอ่อนๆแล้วเฮาก็ เคี่ยวไฟอ่อนๆเนาะจ้ะก็ใส่กะทิใส่เกลือนิดนึงใส่ใบเตยเนาะจ้ะ เฮาก็มาชิมเบิ่งเนาะจ้ะ รสชาติใส่ได้ มักหวานก็ใส่หวานเนาะจ้ะบ่มักหวานก็ บ่มักหวานหลายก็บ่ต้องใส่หวานหลายเนาะจ้ะอ่อนหวานเนาะจ้ะ จ้ะ ก็เฮ็ดแล้วล่ะเนาะจ้ะนี่หลังจากเฮ็ดแล้ว น่ากินบ่คะ ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ นี่ ก็เป็นบวชมันเนาะจ้ะบวชมันม่วงบ้านเฮา จ้ะ มันมืด หลังจากเฮ็ดแล้วแล้วเนาะจ้ะนี่ สีสันสวยงามบ่คะนี่ จ้ะ มามามากินนำกัน จ้ะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าน้องใหม่ก็เป็นกระตุกกระตักยังเฮ็ดบ่ทันเป็นเนาะจ้ะ